สบายดีพี่น้อง บ่าวไก่กับสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
เอาเลยว้าวใช่ไหม
เอ้าบัดนี้เฮ็ดไปเลยเฮ้ยบ่เนาะ
ไปอ้วน
มันสิลงโยลงหันเลยไปบ่ได้
เออ ดูไปที่
ไปบ่ได้ลง เอ้ยย่อ
กินลงตีลงน้องแล้ว เปลี่ยนเอื้อยขึ้นบัด น้องอ้วนนี่น้องต้องอยู่เอื้อย
แกงไก่พี่น้องอะ
แม่น
อันนั้นแกงปลา
จะแกงจะต้ม
แจ่ว
แกงเจ๊
สบายดีพี่น้อง
มาดีพี่น้อง เอาเอียงลงกันเด้อ
ไปไป
สบายดีสบายไหมน้อง
อย่าลบเนี่ย ซึ่งแพ้ลบนะ
มาครับพี่น้องกินข้าวทำกันเด้อจ้า
อืมแบ่งแบ่งแบ่ง
เนี่ยตีนคือใหญ่
เราเรื่องเป็นแม่ครัวเด้อพี่น้องเอ้ยมาไปเป็นแม่ครัว
พอจะหัวจะต้มจะแกง <laughs> มั่วเลย
มาเป็นแม่ครัวอยู่น้ำโมงพี่น้องเอ้ย
แม่ บ่แม่เขาถามเนาะ
อีปุ้งมันก้มบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันก้มได้ใช่เพิ่นไปทำหน้าให้พี่น้องเบิ่งอยู่ บัดอัน ตอนอีเมถือผ้าจะจะดำหน้าดำหน้าอยู่ไหม
อุ้ยกระดำนั่นแหละดำจะหอนมือออกเนาะ
นั่นยกนั่นสมัยนั้นเนาะ
มันเลยตรงนั้นเนาะทำไมเนี่ยบุกล้าแล้ว
กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อท้องพุ่ม ไปก็บอกอยากให้เมียเฮ็ดเมีย
บุกล้าให้เมียเห็นด้วยนั้นเนาะ
สมัยแม่น่ะก้มจนหอนมือออก คือขึ้นตะลึงก็คือยุดดำหน้าโลด เออเจ้าว่าสาเกนใส่สีแดงมาห่วงเออ
ให้บ่อยวาง เออ
ไป
อ้าวพอ อ้าวเจ้า
พอยิ้มเปิด
สาร แม่ใส่เสื้อสีแดง
มันดูมันคือเก่าเนาะ
เฮาเรากินแล้วเฮากินกินปลาทู
มาเลยไหม
กินแล้วอิ่มแล้ว มึงจำมึงแซ่บอยู่
อ้วนมวยเด้
แกงปลาฝีมือเซฟดาวเรืองพี่น้องสวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง เขาใส่อันนี้ไว้อุ่นเนาะ
อืมนั่นแหละแม่จะหนึ่งใส่กล่องว่า มัน มันบ่เย็น มันกินแซ่บ
โอ้ไทยบ้านใดเนาะนั่นเนาะ
อืมพากันหลอกยังเนาะ
ตามตัวยัง
อืมอืมอืมจอย ม่วนพักกันถูกน้ำคะนา เอามันทั้งผลม่วนค่ะ
อืม ไปอย่างนี้ผู้เก็บเงินก็ย่างก่อน
ขายยังนะ
ขายหมักพริก
อ๋อยาละสั่งผิดกูแล้วอ่ะ
ไม่เท้ามี ท่านหมักพริกนะ กายผ่านไปเลย
ไอ้บางถั่วแวโลด กินยาเบิก
กินยาเบิ่ง มันเห็ดอีหยังขวาง
เพื่อนลังนี่กินข้าวอัน เที่ยงนะพี่น้อย จนง่าย
ไปแล้วแบงค์พ่อไป เห็ดเวียกเห็ดเวียกไปแน่
มาลูกมากินดาวมากินดาว กินแล้วบ่
กินแล้ว
เออ
เอาแต่
งอมมึง
สวัสดีครับลุง
เมื่อยลูก เมื่อย เรียกดูนั่งลูกนั่งกินลูกกระติกไหม
กินมาให้ยังล่ะ
มาแห้งบอก เอาว่ะ
อืม
คือใส่ชุดนี้ไปอีก ลืมหัวใส่
เอาลงไปทำอิฐนะเห็นแม่มากแม่สิหายถ้าไม่จะประหยัดแม่หาย
มันมีแต่ขี้โตมตัวใดกัน ขนาดยานห้ายังลง
ก็เลยบอกว่า
ยังสี่
ขึ้นไปขั้นที่ลงมามันให้เปลี่ยนสุดเด้อ
สี่หมาดก็หอสามสิบ
เดี๋ยวว่าจะกระโดดลงรถอ่ะ
โดย
ตองอยู่สุดคน
เอาให้ เอามาเป็นบ่
แม่หมัด
อืม
ไม่อยากว่าจะกระโดดลงรถใช่ไหม
หมัดบ่เป็นชอบ ชอบกะเป็นชอบใส่มือหมัดน้อยๆอีกับลก
อืม น้าสะใภ้เป็นคนอ่าไทยกระบี่พี่น้อง คนภาคใต้เนาะ
หาจับบน
อยู่จังหวัดกระบี่แต่อำเภอยังไง ผมหูอำเภอพี่น้อง
เอาหมดทำ
เรามาโลกา เรามาโลกาซอย ซอยป้าเพิ่นเนาะ
สมีดำนากินข้าวแซ่บเลยนะสมี
คืนยาแตก
กินข้าวกับกินปลากิน
ลงขี้ต้ม
เรามาโลกาซอยซอยป้าเพิ่น
พอได้เคยไป จังหวัดนะ เอาเอาเอา
อำเภอ อำเภออลึก
เอาเพื่อเอา
มีบ่อลึก
นี่
อืม
เอาลึก
เอาลึก
เนาะอยู่อ่าวลึกเนาะ
เออโอ้ยกูอยากได้ต้น
เมียงอย่าลิ้นนะเช้าแม่เบิ้ง
จะเอาลึก
บ้าวะนี่
อีพ่อไปยัง
ไป
รับไป
ใครอยากเอาต้น
ทำงาน
ทำงาน
นี้ก็เอาโลดอ่ะขอยเอาต้น
ไปกับ
ช้าง
ไปกับ
นี้
กับบาบุ
บาบุ
มันจะหมดเจ็บมั้ง
เช้ามีหลักไรเลย
บาบุจะเอาใบอะไรไม่เอา
เออจะไปหลินกระทง
บ่จักเนาะคนบ่จักที่เลย
เอายัง
ใบกระท่อม
อืม
ใส่กระเป๋ามา
เสร็จฟ้องขึ้นมา บ่จักหรอกตำรวจสิกวดพ่อ
อืม
ของคนบ่จักที่เพิ่น
อืม
อย่ามาให้ทางบ้านเบิ้งทางบ้านบ่เคยเห็น
บ่อยากทีบ
อืม
บ่อยากทีบ
เป็นได้ไหมนะตำรวจ
บาโบ
ยัน
เจ้าบ่ ตำรวจไหมบ่
ตำรวจบ่พ่อ
อืม
กระเป๋าก่อน
เขาพ่อ คนเฮาพ่อก่อนละว่าตายเดี๋ยวจะเอานี่เมื่อนี่ตำรวจพ่อนี่เจ้าบ่ได้เมื่อแล้วบ่เออ
อะไรหน้าอีเมงคือเป็นเศษนั่นน่ะเป็นเลือดบ่
เห็นเยอะกำลังลากจิ้ม
ถ้าแป้งถ้าครีม
ทุเรียนคือกันนะทุเรียนก็ เขาเห็นบอกว่า
ทาครีมทาแป้งพกไว้ข้างนี้
ทุเรียนน่ะได้อยู่มันมามาสมัครหนึ่งได้หรอ มามากินเนี่ยกันแบบจี เป็นลายๆอ่ะ
ของอันเป็นของผ่าของตอนนะ
เหงื่อออกบ่
อืม เขาบ่ให้ได้เอาบ่ให้คนอันเขาเจ้าคนขามได้บ่ให้คนขาม แบบ
อ่ะเอาคนรถรถทั่วบ่ได้ดอก
เอาบักเขามาขายคือได้จ้ะ
เอาเขาก็เอามาขายได้อยู่แต่เขาต้องเสียอัน
เก็บภาษี
ภาษี
ภาษี
อืม
ต้องเสียภาษี
เขาเอามาเป็นกระสอบสิเอามา บ่ได้อันเอามาเป็นกระสอบเนาะ
ก็แม่นแล้ว
คนในบ้าน
พี่น้อง
ไม่ได้
อืม
น่ะนะเขาเขา
มันบ่ได้
บ่ได้
อยู่สวนทุเรียน ยังเสื่องมาก เสื่องวันดอกเสื่องกันแบบพวกเครื่องเชียงพวกยังมา ห่อสไตล์ซาก
ทางยันจิ้มมันออก ว่ารถทั่วร์ บางคนเขาบ่มักทุเรียนเฮาเฮาก็ยังตายแล้วแหละข้าวรถทั่วร์
คือกันเลยนะ
ไปไปกับกันเขาจะขาเฮาบ่ยากยังชื่อปลาคา แกงใส่หน่อไม้เนี่ยว่าตั้งในห้องกับทุเรียนมาตายกับห้องโลก
อันนี้มักเลยเรื่อง
กินกับข้าวผม
ไปในเมื่อบ่หลายปีนี้กล้องหาร้อยห้าสิบเท่าเดียวเสื่องจะซื้อ ตัวเหลือสามร้อยสองร้อย หาร้อยห้าสิบ
อ่ามาเปิดเผยไป
เอาเปิดพออยู่กล่องนะคะเนี่ย
แนวอย่างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็พูด
ได้ ไอ้อย่างห้าร้อยหกร้อย
มาเด้อ ผู้ซักไม้คอนเท้านะกินข้าว
มอนหนึ่ง เอามอนทองนะ
ถือสองกล่องจริงถือลาย
ฮะ
ใหญ่จังเลยเนาะแต่บ่แกหนุ่มวะ
แข็งแรงนะบัดนี้ มันอยู่ถึงมันจี
ซื้อกินเลย
มองมันคืออยู่พุ่นนะอยู่พุ่นมีแต่นอนเล่นเรื่อง
มันมีไวไฟเด้
มาพี่ห่วย
บิดมืดมืด
สิแข็งแรงสิบ่มันเอ๊ะบัดนี้
เรือมาออกเด้
อืม เนี่ยออกกินหลายบัด
ไปตลอด
อยู่พุ่นนะมีแต่ไปอัน
มีแต่กินแต่ข้าวสามเทื่อแล้วตื่นมา
มีแต่ไปใส่ยังก่อนอยู่พุ่นนะไปใส่ยังก่อนลืม
แต่ยังหบปอนน่ะ
ใส่อบปอด <laughs> อบแต่ปอด แล้วบางไดนี่ก็อบบางเดือนก่อนนี่ก็อบปอดโอ้ย
ปอนขึ้น
หน้านี่แหละเลยๆบ่ถึงเนาะ
แข็งแรงเด้อ
มันนั่นนี่เหือออก
เอาแล้วได้ออกกำลังกายแน่
บ่มันโล่ง
ออกแบบอากาศมันถ่ายเท
อากาศห้ามกับอากาศสดอากาศโล่ง
อบอบแต่ปอด
มันถ่ายเท่เนาะอากาศ
อืม
ชาวเหนืออยู่
มัน
อากาศถ่ายเทมัน
แล้วอบ
อันนี้ออกทงหน้ามันแห่งกับอากาศบริสุทธิ์
ก็บ่ค่อยเป็น
อืม
แล้วจะจึงมักตรงไหนตรงหน้า
นั่นลูกเจ้านาจะนอนจังว่า
ผู้ละ
เฮ้ยบอล
ผู้ละอบปอด
เฮ้ยเฮ้ย
ตูดไม่ได้อ่ะ
มันบ่แซ่บไอ้ มันหูแล้วจังไดมันก็บ่ได้กิน
อยู่ตลาดเนี่ยมันกินแต่ตูดเขาจะทอดตูดนะ
มาพูดนี่
อืมไปกินเป็ดซาเจอนี่เนาะแล้วเห็นเป็นคนเป็ดงอ
แม่มาเล่าเลยมา
ว่า อีกแล้วจ้ะ
เราเห็นหูหมอลำแล้วยังดีใจ
อ้วนจนใจจะขาด คุณน้องนักเรียนน่ะ ในบุ่มเงานอนเลย ตื่นนอนย้อนรับเจอ
ยังอยู่เลย
โอ้
มาตี
งานแย่งตูนเฮาใช่ไหม
ขออภัยพี่น้อง มาหินหัวหิน
นั่นน่ะหยับมันน่ะ
อ้าว มันใหญ่
โอ้ยก็บริถือแค่เถื่อได้ค่าเถื่อพอ
เอ้ย โอ้ยแขนพ่อไว้บอย
มักใหญ่หนึ่งได้ มันหัวหินเป็นสีใหม่
ไปแหละพี่น้องนะ
พอดีแกงกับแกงกับข้าวอัน แช่น้ำ
สำหรับคลิปนี้ก็โทรมามาควรนะพี่น้องเนาะเอ่อ
พอดีเลย ข้าว
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ ไก่กับโดนอันหัวหินพี่น้องนะพอไว้อ่ะ
เราอยากเลยบอก
อืม
เป็ดแถวเลย
กินเมื่อกี้นี่ได้กับอะไรเติม
กินเนี่ย
อยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เข้ากันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ได้กี่บ่ให้ใจกันจ้า
ไปเบิ่งมันกินข้าวเนาะ
เจเตียงนี่ เอฟ ซี ไลน์อยู่เด้อพี่น้องเจเตียงนี่
คือปลาบูน่ะ
ฝากถึง เอฟ ซี เจ้าเนี้ย เอฟ ซี เจ้าไลน์ได้
ฝากทุกคนเด้อที่ไปไปเป็นเอฟซีแม่เตียงและกำลังใจของแม่เตียงเนาะให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
ปลาบูเห็นแท้ปลาบูน่ะ เพื่อเพื่อจะได้กิน
ร่ำรวย
บายดี
อยู่